โอ้ย เอ้ย ไล่มังกรแขนซ้ายสัมมาตายคนสาเนาะละเนาะ พรศักดิ์เอ้ยนามสกุล Songsang ที่เคยดังกองเขามีเสน่ห์มนต์ขลังที่จะข่มคนให้ฟังทั่วโลกได้ นี่ว่าถือว่าความสุดยอดของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นตำนานนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าปิดตำนานนี่เขาเรียกว่าเป็นตำนาน เขายังอยู่ในใจพวกเราเสมอ เพื่อนๆทุกคนมาวันนี้ครับถ้าไม่ได้มาวันนี้คงนอนไม่หลับนะ
อืมพ่อคะ
ผมต้องมา
กับคำพูดที่บอกว่าพรศักดิ์เฉลิมพลคือคู่ฮิตตลอดกาลตรงนี้
คือพรศักดิ์เฉลิมพลนี่คือปะทะกันอยู่เรื่อยฮะก็ ทุกเวทีของคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานวางานบวชงานอะไรแล้วแต่ เขาก็จะมีศิลปินใหญ่ปะทะช้างชนช้าง วันที่ 21 เนี่ยที่ จะถึงนี่ก็มีการ ปะทะกันอยู่ฮะ มันเป็นคอนเสิร์ตปิดนะแต่คงไม่ได้ปะทะแล้วครับ ก็คงส่งใจถึงพี่น้องต่างประเทศ และพี่น้องชาวไทยทุกคนที่ ยังมีคุณพรศักดิ์อยู่ในหัวใจเสมอครับก็ขอให้รักเขาตลอดไปขอให้เขาเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานครับ
ความประทับใจในตัวของคุณพ่อเองของเพื่อนแบบความประทับใจของตัวเพื่อน
ความประทับใจของพรศักดิ์ก็คือเป็นคนที่ไม่ลืมตัวเป็นคนที่บ้านนอกสุดบ้านนอกครับคือ เขาเคยอยู่ยังไงเขาอยู่งั้น เขาเคยกินกบกินเขียดกินหนูหาหนูหางูอะไรเขาก็ ไปของเขาเลยครับ แล้วก็ไปเดินสายกับผมไปประเทศลาว เขาชอบมากคือเขาชอบของป่า ของป่านี่คืออาหารโปรดเขาเลย แต่ต่างกับผม ผมไม่กล้าเพราะว่าเขาก็จะด่านะไอ้เทวดาไอ้คนนักบุญใหญ่เขาบอกไม่กล้ากินครับ ผมก็ยังจำได้ตลอดเวลาและเขา พูดถึงเรื่องทำวงเขาก็ไม่กล้า โดยมากทำวงเนี่ยผมจะกล้ามากกว่า20 กว่าปีที่ผมทำวงด้วยตัวเองแต่พรศักดิ์เขาบอกเขาไม่เอา เขาบอกว่าทำวงมันวุ่นวาย ก็ดีแล้วที่เขาไปตัวคนเดียวสุดยอดแล้ว
คือเขาเรียบง่ายเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่แรกเลย
เรียบง่ายครับแล้วก็เป็น เพื่อนที่ ยังรักกัน อยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าเพื่อนหลายๆคนนะวันนี้หายไปไหนไม่รู้มารุ่นเก่าๆครับ รุ่นเลข6นี่ครับรุ่นนี้ยังอยู่นะหลายคนที่ยังอยู่ครับ
สุดท้ายวันนี้เราคุณพ่ออยากบอกอะไรกับเพื่อน
สุดท้ายวันนี้ก็ขอ ทุกคนเกิดมาไม่อยากจะตายครับไม่อยากจะจากไป แต่เขาบอกโชคชะตาลิขิตชีวิตไม่มีใครที่จะลิขิตชีวิตตัวเองได้ ก็ต้องเป็นไปตามกาลเวลาก็ขอให้เพื่อน ไปสู่ภพที่ดีภูมิที่ดี ไปสู่ใน สัมปรายภพ บนสวงสวรรค์ที่บุญและกุศลที่สร้างมาก็ขอให้หนุนนำให้พบแต่ความสุข อย่าห่วงทางโลกนี้ผู้ที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นภรรยาก็จะทำบุญหนุนส่งให้ขอให้เพื่อนจงไปดี สุขสบายครับนะครับ
ค่ะคุณพี่ค่ะ21นี้คือ21ตุลาคมนี้ใช่ไหมคะ
21เดือนนี้ครับ
เป็นงานอะไรเหรอคะ
เป็นคอนเสิร์ตปิดครับคอนเสิร์ตปิดทางออนไลน์ทางเฟซบุ๊กเนี่ย
อ๋อ
ครับ ที่
ก็คืออยู่กันต่างที่แต่จะไลฟ์สดเหมือนไลฟ์สดคล้ายๆกันหรือว่าอยู่ด้วยกัน
คืออย่างนี้แหละครับคือเราตั้งเวทีฮะแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตปิดนะใครไม่ซื้อตั๋วก็ไม่ได้ดูมาเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋อก็คือเหมือน
แต่ว่าคือเป็นออนไลน์ก็คือจะมีคุณพ่อศักดิ์เฉลิมพลกับคุณพันศักดิ์
ออนไลน์ ใช่ใช่ครับ
ด้วยอ๋อ
ก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงไงครับ
อ๋ออ๋องานคืองานนี้เลยใช่ไหมคะที่จะขึ้นไปเหมือนแบบเป็นดีเจเหมือนอะไรแบบนี้กัน
ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
นี่ก็เตรียมการมานานยัง
โคเตรียมมาเป็นเดือนแล้ว ก็โฆษณาทางสื่อออนไลน์ก็มาก
อ๋อใช่เยอะอยู่ยังเห็นอยู่ค่ะ
พอไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่จะเห็นเลย ไม่เป็นไรครับก็พอจับไม่อยู่ผมก็จะร้องเพลงเขาให้ อะไรประมาณนี้แหละครับก็คือ เขาไม่อยู่ก็แต่เขายังอยู่ในใจแฟนเพลงอยู่ถ้ามี เรายังอยู่เราก็ช่วย ทำอะไรให้เขา ส่งข่าวถึงให้เขาก็แล้วกันส่งบุญส่งอะไรให้เขาครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับ อำลาแล้วคง ท่านผู้ฟัง เอ่ย ท่านผู้ฟัง เด้อ โอ้ย โอ้ย ขออนุญาตเด้อพรศักดิ์ ถ้าหากว่าล่ำสู่ท่านบ่ได้ครับ เหลือวันนี้ ความเสียใจอย่างสุดซึ้งถึงข่าวการตาย ส่งทลายทั้งเฟซสนั่นเมืองทั่วโซเชียล คนกดแชร์กันไหลเที่ยวเดียวกาวไปทุกตอน พรศักดิ์ตายจากแล้ว พรศักดิ์ตายจากแล้ว2 ทุ่มที่ผ่านมา ของวันที่15 เดือน3 ตุลาคม64เดือนพ.ศ. ฝากแต่ความทรงจำไว้ อายุไขพวงได้61 ปีเท่านี้แน่ ยังบ่เฒ่าบ่แก่เที่ยวหาลำได้ลองไปคล่องอย่างสบาย มัจจุราชสั่งหัวเธอ ให้ถึงแก่ความตาย มาละลายชีวิตถึงจอบของเจ้า แฟนแฟนเพลงฟัง เอา อะไรน้อง อยู่บน ว่า ไอ้แขนซ้ายลอยมันกองฉายาเคยประกาศบอกคนทั้งโลกกล่าวขาน เป็นตนาแล้วละท่านคนเสือว่าคนสัก จากครอบครัวที่เคยหักผู้ที่เคยไกล คนเสียใจน้ำเจ้าบังเกิดจนมา เว คนเสือว่าคนสัก ขอให้เป็นตำนานคนเสียใจน้ำเจ้าบังข่าวจนว่าเว ฟังเสียงลำมีเสน่ห์แต่ละเพลงที่ห้องดังกองโลหู แม่นใบใบกาต้องหูประวัติเรื่องของพรศักดิ์ ประสบการณ์มานักสื่อเสียงบ่เพียนฟ้า ศิลปินแนวหน้าเดินสายลับ
จากนั้น
ทั่วโลกเหนือโลกไทย
พรศักดิ์ Songsang
ไปจนเกียง แม่นบ่
ในวันนี้นะครับก็ในขณะที่การนะครับเคลื่อนศพนะครับรอบเมรุจำนวน3รอบตอนนี้ก็เป็นรอบที่2นะครับ
ไปบ่หยุดบ่ยั้งบ่เคยว่าเรื่องคนตาย
ก็ทางที่การ นะครับเคลื่อนศพนะครับรอบเมรุจำนวน 3รอบตอนนี้ก็เป็นรอบที่ 2นะครับ
อันตรายบ่เคยกลัวสัวที่บ่เคยพอ
ก็ทางเจ้าภาพ
บัดนี้นอถึงเก้าแล้วเด้
ผมขวัญมนทินครับศิลปินที่มาร่วมนะครับงานเคารพศพด้วยพวงหรีดนะครับแต่ว่า
อย่ามอง คน
เมื่อคืนนี้นะครับในส่วนของการเป็นเจ้าภาพนั้นคุณไม้พิรุณทองก็ได้ให้เกียรติมาเป็นเจ้าภาพนะครับในการสวดพระอภิธรรมนะครับแต่วันนี้ท่านติดภารกิจท่านก็เลยจำเป็นนะครับไม่สามารถที่จะมาร่วมในงานได้นะครับ
อันคนตาย ไผกันบ่กลัวไปไกลหัวคนคนนั้น ตาย ว่าสาธุ สาธุสาธุ
หมอลำนะครับขวัญอุรเพชรนะครับหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคุณที่สาธิตทองจันทร์ น้องหนึ่งทุ่งศิลาอำนวยสินสิริพรอำไพพงศ์นะครับ คุณพงศิษฐ์คำภีร์คุณก้องไหมไทยนะครับวันนี้ก็หญิงลีศรีจุมพลนะครับคุณจันทร์ศรีห้าวหาร
ว่าสาธุพรศักดิ์เอ้ย
คำหนูร่วมมิตรนะครับวันนี้ก็
เมื่อนี้พ่อน้องอาย และปู่ย่าตายาย
ได้ส่งพวงหรีดมาเคารพศพนะครับคุณ
ทั้งแฟนๆทั้งหลายผู้สาบานถือเจ้า
พุทธาพรสิรินะครับน้องฮายอภรนครสวรรค์เหวพลวันไทยไทยและคุณไพพงศธรนะครับ
อะไร หนึ่งหก ไป
ไกรสอนเรืองศรีเฉลิมพลมาลาคำนะครับ
ไปขอนแก่น เราไป
ก็ได้เคารพศพด้วยพวงหรีดนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ มีศิลปินมามากมายนะครับ ที่เห็นแล้วนะครับท่านมาก่อนหน้านี้ก็คือท่านแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ พ่อชาลีอะไรมาแล้วนะครับ คุณแพรอุไรพรก็ได้แววว่ามาแล้วนะครับ ในนามของเจ้าภาพวันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติกับเจ้าภาพสำหรับวันนี้นะครับ ครับล้างหน้าศพก็หลังจากที่พระคุณเจ้าเรียบร้อยก็จะเป็นแค่ญาตินะครับ ประมาณสักไม่เกิน ญาติของคุณพรศักดิ์มี7ท่านนะครับ แล้วก็ลูกหลานนะครับลูกภรรยาแล้วก็ลูกนะครับ ก็4ท่านนะครับ ไม่เกิน20ท่านนะครับ เพื่อที่จะทำพิธีในส่วนนะครับ ในภารกิจต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไป
เดี๋ยวหาอยู่
ยอมรับในส่วนว่ามาแขกที่มาร่วมงานในวันนี้มาจากทุกสารทิศนะครับ มาจากทุกภาคมาจากทุกส่วนนะครับ แต่ด้วยมาตรการโควิดตอนนี้นะครับ ก็ขอกราบขออภัยนะครับ ทุกท่าน ด้วยจริง ๆนะครับ ครับในนามของเจ้าภาพนะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณนะครับ ท่านสสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าท่านเดินทางมาถึงหรือยังท่านสุทินคลังแสงท่านอดิศรเพียงเกตนะครับ ท่าน ชัยยาพรหมาท่าน สยามอัตสงเคราะห์นะครับ ที่เห็นแล้วก็ เจ้าภาพมาเองเจ้าภาพต่อจากพระคุณเจ้าเลยนะครับ เจ้าภาพสัก20ท่านนะครับ เจ้าภาพ ขอเจ้าภาพครับ เจ้าภาพคุณพ่อเท บุญถมบางอ่อนสอนสมอนผมไล่ได้หมดเลยได้ไหม ครับลูกสาวคุณอาภรณ์คุณอภรณ์คุณพีรศักดิ์นะครับ ครับ คุณสุภาพรนะครับ คุณธนพรนะครับ คุณปรีดามณีคุณอนายแพทย์เคารพนะครับ ก็คงจะได้ ครับ นำเรียนพี่น้องนะครับ แล้วก็ครับ ประธาน คุณพัฒนานะครับเจ้าของแผ่นเสียงสยามครับ เราจะปิดไม่เยอะนะครับ เนื่องจากว่าเราจะทำพิธีในขั้นตอนต่อไปนะครับ พยายามเราจะปิดที่ใช่ละ หาผู้ปิดกันบัน ไปนี้คุณ โดดเดียวนะครับโดดเดียววันสุดท้าย โดดเดียวคนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คงจะเป็นจุดสุดท้ายที่จะ ครับคุณพ่อเฮานะครับ อันนี้เป็นคุณพ่อของ คุณพรศักดิ์ มาครบไปนอลูกหลานนอกบ้าน คุณเหน่งคุณเจมส์นะครับ ที่จะขอความกรุณาว่าเราจะให้นะครับล้างหน้าศพเพียงไม่กี่ท่านนะครับ เพื่อที่จะปิดในส่วนของขั้นตอนในการล้างหน้าศพนะครับ เพราะว่าเราจะขั้นตอนต่อไปคือ การนะครับไหว้พระรับศีลต่อไปนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าตอนนี้นะครับศพมาแล้วฝนก็จะมาด้วยนะครับ ครับยังไงก็ไลฟ์การไลฟ์สดนะครับขอความกรุณาให้ไปแชร์ในเพจของพรศักดิ์ ส่องแสงนะครับการไลฟ์สดของพี่น้องชาว ที่มาร่วมงานนะครับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับว่า ขอให้เป็นแค่ถ่ายภาพถ่ายเท่านั้นนะครับ วันนี้ไม่อยากให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับชาว จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ บ่อยากให้ได้ยินข่าวว่ามางานศพพรศักดิ์ ส่องแสงแล้วกลับไปติดโควิดโอ้ยเนาะผมเห็นอย่างไรเนาะผมจะนำหาถึงน้องบอล นะครับไม่อยากให้เกิดคลัสเตอร์อย่างนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับทุกท่านที่มาอยู่ณแห่งนี้นะครับ ตำบลบ้านขามนะครับตอนนี้นะตำบลบ้านขามที่ท่านอยู่ตรงนี้นะครับมีผู้ป่วยโควิดที่50รายนะครับ ครับ50รายบนหน่อยที่50รายนะครับ ก็ขอความกรุณาทุกท่านนะครับยังไงวันนี้นะครับสวมแมส 100% นะครับสวมแมสทุกคน ล้างมือบ่อยๆนะครับ ครับ ครับต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของทางสำนักวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ได้ดำเนินการในส่วนของพิธีการด้านบนกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระครูประภาบุญยโชติ เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลเปิดบนเมรุ ขออนุญาตกราบนิมนต์ครับ
ไปจัดการไปจัดการคนอยู่ทั้งคนน่ะ แล้วก็เฮากลับมาขอบคุณเพิ่นตอนเพิ่นลง ยืนขอบคุณเพิ่นตอนเพิ่นลง
หลานใครมาเอาเด้อ
ลงทางไหนทางไหนกันทางไหนกัน
ครับ ตาศักดิ์มาดูหน่อยนะครับ ต่อไปครับคุณธวัฒน์มงคลครับ คุณ กำนันภูสิทธิ์ดาราชทัพครับกำนันตำบลบ้านขามครับคุณดาวอามาตย์มนตรีผู้ใหญ่บ้านบ้านขามใหม่ครับคุณธนกฤษศรีฤทธิ์ผู้ใหญ่บ้านบ้าน ศรีมงคลครับคุณสันภพกับประโคผู้ใหญ่บ้านบ้านธาตุใหม่ครับ คุณยอดชายชัยภูมิครับ ยายแหลมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเรียนเชิญครับ ครับ นี่น่าจะเป็นตัวจริงเสียงจริงนะครับถ้าใครติดตามในเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้งดการจุดบั้งไฟ1วันนะครับมาร่วมงาน ครับผมในนามของเจ้าภาพนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับขอให้ ครับคงเป็นตัวแทนนะครับที่ได้ขึ้นไปวางนะครับ ที่เหลือครับเจ้าภาพบริหารจัดการเลยครับเรียนเชิญเลยครับ ขึ้นไปข้างบนเลยลูก สายข้างบนเลยครับ ครับเรียบร้อยนะครับ จะมีชุดผ้าไตรบังสุกุลรองอีกหนึ่งชุดในอีกหนึ่งรอบนะครับ
ทุกอยู่ในขันธ์ห้า หอมลงมา ขันธ์สี่ ทุกอยู่ในโลกนี้หอม เข้าแต่บอนตาย บ่ ว่าดีหรือร้าย
ครับสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาต เจ้าภาพนะครับมอบครับ สินน้ำใจให้กับ น้องๆทั้ง4ท่านครับ โดยนะครับน้องวรรณพรประจันตเสนนะครับ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการโรงพยาบาลธัญลักษณ์ ครับมอบเป็นน้ำใจให้กับน้องๆทั้ง4ท่านครับ ครับขอบพระคุณมากครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการลำอาลัยพรศักดิ์นะครับโดยหมอลำกับหมอแคน ครับ ลำอาลัยพรศักดิ์นะครับชื่อกรอนลำอาลัยพรศักดิ์ปลายปากกาคุณสถาพรโพชัย
เป็นเกียรติอย่างสูงค่ะที่ได้มางานอาจารย์ของพรศักดิ์ของเฮา จังใดกะขอกราบประทานอภัยไว้ก่อนนะคะเด้อ เชิญฟังค่ะ พี่น้องเอ๋ย เสียงแค้นยังบ่สิ้นเสียงพิณยังบ่สาง วัฒนธรรมบ่จืดจาง เสียงลำยาว เสียงลำยาวดังยาวกองมาต้องเข้าใส่หูพี่น้องเอ๋ย โอ้ย ละน้อ ละฟ้าเอ๋ยฟ้า ห้องแรง ละฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องแรง
ขอบพระคุณครับ ครับเดี๋ยวทางเจ้าภาพนะครับมีน้ำใจที่จะมอบให้ กับทั้งหมอลำและหมอแคนครับเชิญครับน้องพีรศักดิ์ประจันตเสนครับลูกชาย คน สุดท้องนะครับลูกชายคนโตครับเพราะว่ามีลูกชายคนเดียว ผู้ที่จะสืบสานต่อในส่วนของนะครับ หมอลำลูกทุ่งนะครับพีรศักดิ์ประจันตเสนครับ ขอบพระคุณครับหมอลำสารวัตรครับครับผมครับ
ทั้งที่บอก ครับ ก็ ในฐานะเพื่อนศิลปินนะฮะรุ่น 60 นะครับ 60 ใน 60 ขึ้นนะครับ เป็นเพื่อนคุณพรศักดิ์ ส่องแสงเป็นเพื่อนกินเพื่อนเก่าเพื่อนเมาเพื่อนอยู่ด้วยกันมาตลอดเวลานะครับ อยู่ใสกับมากครับวันนี้โอยานโควิดครับ เพื่อวันนี้ส่งสการเป็นวันสุดท้าย กับพินิสาอินท่องจันทร์ลุงฝ่าบุราไส้ว่าหลายคนครับไก่สอนเรื่องสีอยู่ใส่ครับมากเหมือนครับครับ ก็ คุณลูกแพรครับขออนุญาตทั้งครอบครัว ครับ รักพี่น้อง ขอบคุณครับ การครั้งนี้นะครับ พรศักดิ์ ส่องแสง เขาไม่ได้ปิดตำนานนะครับเขาคือตำนานขอให้พี่น้องเข้าใจตามนี้ครับอันนี้เป็นความของลูกๆครับอยากให้พ่อเป็นตำนานไม่อยากเรียกว่าพ่อปิดตำนาน หมู่เพื่อนทุกคนมานี่กันบ้างครับ ครับ ขอบคุณสำหรับเจ้าภาพวันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ว่านะครับ วันนี้ท่านผู้ว่ามากกว่าครับขอบคุณหลายๆครับอาสาระผมขอบคุณครับ
ก็เป็นทีมงานศิลปินนะครับที่มาร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้ายให้กับคุณพรศักดิ์ ส่องแสงนะครับ ขอบพระคุณทั้ง 5 หน่วยงานนะครับลำดับต่อไปนะครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพรศักดิ์ ส่องแสงนะครับคุณสัมพันธ์คุณลาวัลย์พรหมเดเวศนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทอีซูซุบึงกาฬนะครับไทยเจริญยามาฮ่าแล้วก็ไทยเจริญ เพโทรสเตชันนะครับจะมอบปัจจัยนะครับ ถวายปัจจัยเป็นจำนวน 20,000 บาทนะครับ ให้กับวัดป่าศรีสว่างครับขออนุญาตกราบนิมนต์พระราชวชิรธาดานะครับ กราบนิมนต์พระราชวชิรธาดา ครับ กราบนิมนต์ครับ เป็นนะครับ เป็น ตัวแทนของวัดป่าศรีสว่างนะครับเป็นเจ้าวาดวัดศรีสะแก้วนะครับประธานสงฆ์ของวัดพัชรกิติยาภารามนะครับ ครับบรรเลงโดยอาจารย์สมานนาคทัศน์ครูชำนาญงานพิเศษโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการอ่านประวัติผู้วายชน ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับให้อยู่ในอาการสำรวม เพื่อที่จะส่งดวงวิญญาณของคุณพรศักดิ์ ส่องแสง ไปสู่สุคติในสัมปรายภพ กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระราชวชิรธาดา พระคุณเจ้าทุกรูป กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมนายราชันท้าวภา สาธารณสุขอำเภอโนนสัง ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพ ให้มาเป็นผู้นำเรียนประวัติของคุณพรศักดิ์ ส่องแสงหรือคุณบุญเสาประจันตเสน เพื่อเป็นเกียรติและเป็นอนุสรณ์ แก่ผู้วายชน ชาติกำเนิด คุณพรศักดิ์ ส่องแสงมีชื่อจริงว่านายบุญเสาประจันตเสน เกิดเมื่อวันพุธที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2503 ที่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรคนที่สองของคุณพ่อเฮา คุณแม่แว่นประจันตเสน มีพี่น้องด้วยกัน7 คน คือ 1. นายเทประจันตเสน 2. นายบุญเสาประจันตเสนผู้วายชน 3. นางบุญถมประจันตเสน 4. นางอัมพรประจันตเสน 5. คุณบังออนประจันตเสน 6. คุณสมรประจันตเสน และ 7 คุณสอนประจันตเสน ประวัติด้านการศึกษา คุณพรศักดิ์ ส่องแสงจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนการศึกษานอกระบบ นอกโรงเรียน ระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ศิลปศาสตร์ สาขาวิชาดนตรีและการแสดงมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี การทำงาน คุณพรศักดิ์ ส่องแสงจะเป็นคนจริงจังกับการทำงาน มีวินัยและมีความรับผิดชอบสูง เมื่อรับงานแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะต้องเป็นงานที่ทำให้ได้ เมื่อเป็นผู้นำ จะดูแลน้องๆเพื่อนๆด้วยใจเมตตาและตัดสินใจเด็ดขาด เมื่อมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ เป็นผู้มีความรักมั่นคงในอาชีพของตนเอง และเทิดทูนบูชาครูเพลงทุกท่านด้วยหัวใจอยู่เสมอ รางวัลเกียรติยศของคุณพรศักดิ์ ส่องแสง พุทธศักราช 2534 รางวัลพระราชทานลูกทุ่งกึ่งศตวรรษจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พุทธศักราช 2548 รางวัลมาลัยทองนักร้องยอดนิยม ได้รับพระราชทานศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาดนตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเมื่อปีการศึกษา 2547 2548 และพ.ศ. 2562 ได้รางวัลสิงหราชสาขาศิลปะการแสดงจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ชีวิตการครองเรือน คุณพรศักดิ์ ส่องแสงสมรสกับคุณจุราวรรณประจันตเสนมีบุตรธิดาด้วยกัน3 คนคือ 1. นางสาวอาภรณ์ประจันตเสนประกอบอาชีพส่วนตัว 2. นางสาววรรณพรประจันตเสนประกอบอาชีพรับราชการตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการโรงพยาบาลธัญลักษณ์จังหวัดอุดรธานี และ 3. นายธีรศักดิ์ประจันตเสน ศึกษาที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขต อุดรธานี อุปนิสัยของคุณพรศักดิ์ประจันตเสนเป็นคน คุณพรศักดิ์ส่องแสงขออภัยครับเป็นคนมีจิตใจดีมีน้ำใจชอบช่วยเหลือเพื่อน พี่น้องอยู่เสมอเป็นคนที่มีมิตรอารมณ์ดีชอบพูดชอบคุยมีความเป็นกันเอง ให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอ รักธรรมชาติรักสัตว์ยึดมั่นในธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตของชาวบ้านรวมถึง ศาสนิกชนที่ดี ชีวิตเส้นสาย ลูกทุ่งเริ่มจากที่พรศักดิ์ส่องแสงมีใจรักและอยากเป็นศิลปินเจ้าตัวเลยตั้งวงดนตรีชื่อแชมป์อีสานโดยมีเทปชุดแรกในปีพุทธศักราช 2524 ในชื่อเสือสำนึกบาปและชื่อพรศักดิ์ส่องแสงนั้น ตั้งโดยครูเพลงรักวัฒนยาหรือครูคำหอมพ่อห้างน้อย ผู้สนับสนุนให้ตั้งวงดนตรีพรศักดิ์ส่องแสง ออกเพลงต่อเนื่องประมาณ 40 ชุดมีชื่อเสียงสูงสุดในปีพุทธศักราช 2529 ถึง 2530 จากเพลงสาวจันกั้งโกกจนมาสู่ฉายาว่าไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรโดยครูคำหอมเป็นคนตั้งให้ และเคยมีการจัดคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ ประชันกับนักร้องไทยสากลชื่อดังเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ ด้วยดนตรีสองแนวต่างสไตล์ใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่า คอนเสิร์ต2คน2คมเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมพุทธศักราช 2530 ณ สนามกีฬาเวโรโดมหัวหมาก และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินสายทัวร์ต่างประเทศถือว่าช่วงนั้นพรศักดิ์ส่องแสงเป็นหมอลำคนแรกๆที่มีโอกาสได้ โชว์งานเดินสายต่างประเทศ คุณพรศักดิ์ส่องแสงกลับมาดังเปรี้ยงอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2548 จากเพลงมีเมียเด็กที่ได้รับความนิยมตอนนั้นพร้อมกับเด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรมากยิ่งขึ้น จนนำไปสู่การประกวดร้องเพลงที่มีผู้ร่วมแข่งขันจนคงใช้เพลงของพรศักดิ์เป็นการประกวด วาระสุดท้าย คุณพรศักดิ์ส่องแสงเป็นผู้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หากแต่หลายปีก่อนหน้านี้มีอาการหอบเหนื่อยง่าย เขารับการรักษากับแพทย์ตามอาการเรื่อยมา แต่ยังหาสาเหตุของโรคที่รุมเร้าไม่ได้ จวบจนวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 20 นาฬิกา คุณพรศักดิ์ส่องแสงได้มีอาการวูบล้มในห้องน้ำ